เฮ้ย เฮ้ย เอา
วันชายชายครับ ถ่ายโตโน่ น้ำราดน้ำแล้วก็หลำครับ
ไปมา ไป
ควาน ATM พี่นายครับ จับปลายโตโน่ด้วยชอบช้างพลายรักช้างพลาย แล้วก็เลี้ยง ATM จับสองตัวเลยครับ รูเลี่ยมรูมวย รูเท้าทันช้างครับ ช้างพลายถึงไม่ดุนิสัยดี ก็ต้องมีเลี่ยมครับ เดินผ่านหน้าจังหวะไหนได้จังหวะไหนสมควร ไม่สมควรเดินนะครับ โบราณสอนมาครับต้องระวังพิเศษครับไม่จะไปลบงาได้ทุกเวลา24ครับ24รถเจ้าเล่นงาเจ้าลวงเจ้าเล่นเจ้ายื่นหน้างาอยู่24ก็ไม่รู้วันไหนครับ
มาเรียกขึ้นมา
สายคาดด้วยครับ
เฮ้ย
นะครับข้าวต้องระวัง อุปกรณ์เครื่องมือต้องติดเอวต้องอยู่ข้างๆมีปัญหาได้คว้าได้ทันทีครับ
เฮ้ย
ช้างจะเสียไม่เสียก็ ขึ้นอยู่กับควาน นะครับ ถ้าควานปล่อยปละละเลย ปล่อยนิสัยเสีย
เฮ้ย
ก็ช้างดีๆก็กลายเป็นนิสัยเสียไปได้ง่ายๆครับแล้วก็ กว่าจะกลับคืนมาให้ดีเหมือนเดิม ก็ใช้เวลาแล้วครับแต่ว่าเวลาเสียเร็วมากครับ เสียเร็วมากครับภายใน10 วัน 15 วันนี้เรียบร้อยครับจำเร็วกับสิ่งที่ไม่ดีครับช้างครับ แต่ว่าสิ่งดีๆดัดให้กับที่เดิมยากครับนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับสิ่งที่ว่าพวกเรา คอย ดูแลอย่างใกล้ชิด
เฮ้ย
รัดกุมควานเพราะสาเหตุนี้ครับ
เฮ้ย
แล้วก็ผมบอกแล้วว่า ถ้าเกิดว่า ให้ช้างไป เช้าอยู่ปางอื่น แล้วก็ไม่อยู่ในการ ดูแล ของเราเองในสายตาเราเอง ผมไม่ปล่อยแล้วครับนะครับ ผมไม่ปล่อยแล้วครับผมยอมค่ายดีกว่าครับสังเกตไหมครับผมค่ายตลอดเลยครับนะครับ เพราะว่า ช้างไปอยู่ข้างนอกครับ เลี้ยงไม่ดีเท่าเราแน่นอนครับนะครับผมเคย มีความ ใฝ่ฝันนะครับว่า อยากมีช้าง 30-40 เชือกก็มีจนได้ครับ
เออ
แต่ว่านั่นนะครับมีแล้วก็คือ ปางเองไว้สัก20
เอ้ย
เชือก
ไป
นอกนั้นก็คือ รับจ้างกับส่งกระจายไปตามต่างๆจนเขาสำเร็จครับแต่ว่าปัญหามันเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายครับ
เอ้ย
ช้างอดบางช้าง ไม่สบายบ้างหวานไม่ดูแลบ้างครับนะครับยา
เอ้ย
ไม่มีเพียงพอบ้างครับนะครับเพราะฉะนั้นซื้อช้างมาล้านสองล้านมารับเงินเดือน
เอ้ย
หักค่าใช้จ่ายจากควานแล้ว เหลือ ตัวละ15,000ตัวละ12,000ตัวละ20,000ผมถือว่าไม่คุ้มครับเพราะว่า ความเสี่ยงครับนะครับแล้วก็ช้างก็ <coughs> นิสัยไม่ของเส้นของว่าครับนะครับ
ไปไป
ไม่สามารถที่ว่าจะควบคุมช้างได้ควบคุมคุณภาพได้
เฮ้ย
ผมเหลือที่จะค่ายครับนะครับวันนี้นะครับว่าช้างผมจะอยู่ที่ไหนบ้าง
เออ
ส่วนมากโดยรวมแล้วคือผมค่ายคาดขากับยอมให้พอดกับนะครับ ไม่ยอมที่ว่าจะ เอาไปก็คือให้เจ้าผมไม่เอาเลยครับทำนองนั้นครับนะครับ ลองมาแล้วครับทดลองมาแล้วครับ
เออ
นะครับ เพราะว่าคิดว่ามันจะ ก็จะดีแต่ไม่ทำมาครับรักช้างย่างมีช้างมากๆไม่ใช่ว่าดีเสมอไปครับนะครับ ทดลองมาแล้วครับ ไม่ได้พ้นครับนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ เอาแต่พอกำลังครับ ถ้า เกินกำลังการใช้งานเกินกำลังการดูแล ค่ายครับผมทยอยค่ายเรื่อยๆครับ ล่าสุดกับฟังน้ำทิพย์นะครับเร็วๆนี้ก็จะไปอยู่ กับเจ้าของไม่แหละครับนะครับ ผมเอาแต่พอกำลังพอครับนะครับเหนื่อยครับเหนื่อยแล้วก็ ช้างก็ดูแลไม่ทั่วถึงครับนะครับสงสารช้างครับปล่อยให้เจ้าของ
เออ
ที่ว่า จะเอาไปดูแล ได้ดีกว่าเราให้เขาไปดูแลดีกว่าครับนะครับ ได้กิน เพราะฉะนั้นการซื้อช้างการค่ายช้างการขัดช้าง มันไม่ได้ง่ายครับมือไม่ดีว่ามาอวดเก่งว่า ช้าง ทำว่ามารู้มาร์ก รูปแบบต่างๆแบบโน้นแบบนี้ครับ ผมหนังหัวเราะผมหนังยิ้มคนที่ว่าเลี้ยงช้างมาเกือบตลอดชีวิตนะครับก็หนังยิ้มอยู่ครับช้างที่คุณซื้อไปครับคนที่วัดขวดเก่งครับ คนที่วัดเก่งส่วนมากอ่ะส่วนมากช้างที่ว่านิสัยเสียแล้วครับนะครับ ช้างที่นิสัยเสียแล้วแล้วก็เอาไม่อยู่แล้ว แล้วก็เหตุผลต่างๆนานาครับที่จะขายไปแล้วก็ซื้อไปพอผลสุดท้ายก็ มือไม้อะครับ มือไม้ ไม่ต้องพูดครับว่าช้างที่เขาขึ้นไปเจอกับมือไม้อะมันจะเกิดผลแบบไหนครับนะครับ ก็อย่างที่เห็นครับทุกวันนี้ครับนะครับ ปัญหาต่างๆนานาวงการช้างครับ ปัญหาต่างๆนานาก็วงการช้าง ก็คือจับช้างไม่อยู่เอาช้างไม่อยู่ นะครับ แล้วก็ช้างดูรายนี่ไส้เสียขึ้นมาทำควานทำคนตาย ถ้าไม่ตายก็พูกทิ้ง จนว่าช้างพ่อมโซ่แล้วไปพบว่าทรมานทารุณช้างครับแต่ว่าคนที่ พูดกล่าวอ้างอ่ะไม่มีปัญญาหรอกครับที่จะเลี้ยงดูครับนะครับได้แต่ว่าทำท่าสมบัติเผือนครับนะครับผมพูดแค่นี้ครับ นะครับปล่อยกินยายามเย็นครับ มีบ้างครับเด็กชายชายครับนะครับตีกันบ้างอัดกันบ้างครับ ถ้าเกิดว่าฟึดฟัดขึ้นมาครับนี่ก็มีนะครับไม่ใช่ไม่มี อย่าคิดว่าดีไส้ดีตลอดครับเด็กชายชายครับบ้านก็ยังที่พูดกันกันตังเลงพูดกันเด็กชายชายครับ
ขวาขวาขวา
อัดกันดีที่ครับนะครับไม่งั้นไม่ได้ดีครับปลายไมโอก็เหมือนกันกับปลายไมโอตอนซื้อมาอายุประมาณแค่นี้ครับตอนนี้22 ปีครับ อย่าหันหน้ามาอย่างนั้นเลยช้างให้หันหน้าไปทางขวานู่นอย่างนั้นไม่ได้
ขวาเว้ย
อย่าหันหน้ามาหาเรา
ขวาเว้ย
เด็กครับถ้าเกิดว่าปล่อยให้ดื้อให้ด้านขึ้นมาให้กระโดดใส่คนให้วิ่งใส่คน ก็โตมาก็ใจมันมากกว่า ใจมันมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นผลสุดท้ายก็ ไม่ค่ายก็
ได้
เหนื่อยครับในการระวังครับ ไปเลยครับไปเลยครับ เหนื่อยครับการระวังครับ
ได้เลย
เพราะฉะนั้นช้างที่ออกไป ดีถูกเชือก ค่อยรู้ไว้ว่า
เอาว่าอุ้ย
<coughs> การเลี้ยงแล้วก็การไม่ประมาท
ว่า
อยู่แบบไหนครับเนี่ยครับเหลือไอโซ่ตลอดครับถ้าไม่ชัวร์ครับกลัวช้างจะวิ่งออกห้างแล้วก็ไม่ให้จับ ไม่ให้เข้าใกล้ไม่ให้ขึ้นคอ ทีนี้ผมทำเพื่อกับตีนเปล่าครับ นะครับตีนเปล่าเท้าเปล่าครับไม่ให้จับก็วิ่งไปเรื่อยครับเพื่อให้เฮาก็ไม่ยุดนะครับไม่เฮาทำเพื่อครับเพราะฉะนั้นถ้ามีเชือกอยู่นะครับแบบนี้ครับ ก็วิ่งไปให้จนตรอกจนมุมแล้วก็
เอา
เอาเชือกมาผูกกับต้นไม้ไว้ได้ครับแต่ถ้าตีนเปล่าอะครับ ต้องไปเอาเชือกมาไม่ครับแล้วก็ไปหาเชือกมาผูกเท้าแล้วช้างก็ไม่ให้ผูกกับ
เอา
มืดรุ่งเช้ากลางคืน นี่คือสิ่งที่เห็นได้ชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ว่าเขามีไว้ให้ครับไม่ใช่เป็นการทรมานครับ
เอา เอา
มันเป็นการที่ว่าทำง่ายๆต่อการควบคุมดูแลช้างนะครับ
ว่าเขา
ย้ำนะครับเป็นการทำง่ายๆต่อการดูแลควบคุมช้างครับนะครับ คนที่ว่าเลี้ยง เท้าเปล่าไม่จ่ายโซ่ไม่จ่ายข้อครับป่านี้ร้องไห้แล้วครับแต่ว่า มันก็จำเป็นครับนะครับเพราะว่า
เฮ้ย เอา
การตลาดมันอยู่แบบนั้นครับนะครับต้องดูแลแบบนั้นครับต้องรับ
ได้
บริการนักท่องเที่ยวแบบนั้นนะครับเพราะงั้นตอนนี้
เอา
ร้องไห้แล้วครับแต่ละคนแต่ละฐานนะครับบางกลุ่มบางคนนะครับร้องไห้แล้วครับแต่ว่าจำเป็นนะครับ เพราะว่าการตลาดลูกค้าเป็นที่ต้องการอยู่แบบนี้นะครับ เพราะงั้นช้างที่ว่า ทอดโซ่ทอดเชือกได้อะคือมันต้องหนิง1,000,000%จริงๆครับเพราะฉะนั้นคือเนี่ยอยู่ในการฝึกฝนเริ่มแรกก็การควบคุมโดยการฉายโซ่ฉายถ้อยเดินหน้าเดินหลังมาครับแต่พอเรามั่นใจเราก็ต้อง
เอา
เราถึงจะ ทอด
โอ้
โซ่ทอดเชือกได้ครับ โอเคครับเนี่ยครับยามเย็นครับคืนนี้นอนกันตรงนี้ครับดูหญ้าครับ อิ่มทุกวันครับนะครับลูกพลายโตโน่ครับสวัสดีครับยามเย็นของวันนี้ครับสวัสดีครับ
Changhai Channel.